สวัสดีครับ ผมทรงกฎแสงวรทิพย์นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับตัว Codeigniter from Basic to the Real World นะครับ อันนี้ก็เป็น part ที่ สี่ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการส่ง Data จากฟอร์มไปหา controller นะครับ เพราะ part ผ่านมาเนี่ย เราพูดว่า controller สามารถส่งค่าไปหาฟอร์มได้ยังไงถูกป่ะครับ อันนี้เป็นจากฟอร์มส่งกลับไปที่ controller แล้วเอาไปประมวลผลอะไรก็ตาม แล้วแต่เรานะครับ ก็วันนี้เราจะทำแบบง่ายๆให้ดูก่อนนะครับ ก่อนอื่นขอสร้าง controller ใหม่ขึ้นมาอันนึงนะครับ ก็นี่ copy มา ชื่อว่า myform dot php นะครับ โอเค แล้วเราก็ทำการโหลด view แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปสร้างแต่เขียนโค้ดทิ้งไว้ก่อน บอกว่า view ชื่อว่า myform โอเค เราก็ไปสร้าง view ขึ้นมาหนึ่งอันนะฮะ ชื่อว่า myform dot php นะครับ ก็สร้างมา มี input อ่า form อันหนึ่ง มี input อันหนึ่งครับ เป็น type เป็น text แล้วก็ name ชื่อว่า name สมมติไว้ แล้วก็ input อีกอันหนึ่งเป็น submit นะครับ แล้วก็ value submit นะครับ method ของเราเอาเป็นแบบ post นะครับ ส่วน ยู อาร์ แอล ยิงไปไหนนะฮะ เราก็ใช้ base ยู อาร์ แอล นะฮะ ก็คือการ echo ยู อาร์ แอล ที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็ตามด้วย index dot php slash ชื่อ controller ก็คือ myform นะครับ แล้วก็ slash ชื่อฟังก์ชันนะครับ ก็คือ form นะครับ ลองดูซิ myform ฟังก์ชันชื่อว่า form อ่า เห็นไหม เราก็จะได้หน้าเว็บ หน้าตัววิวมาแล้ว แต่ว่า แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็จะตอนเขียน submit เนี่ย เราจะเขียนส่งกลับมาที่ฟังก์ชันเดิมก็ได้ หรือว่าแยกฟังก์ชันออกจากกันเลยก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมทำแบบแยกฟังก์ชันให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็สร้างฟังก์ชันอีกอันหนึ่งว่าชื่อว่า get ผม คือจริงๆชื่อฟังก์ชันแล้วแต่ใครจะตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่พยายามตั้งให้มันสื่อหน่อยว่ามันความหมายมันคืออะไรนะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าให้ยิงมาที่ get นะครับ เราก็มาเปลี่ยน ยู อาร์ แอล ตรง index dot php my slash myform slash get นะครับ วิธีการรับค่าจากฟอร์มเนี่ย ก็ใช้คำว่า this input post แล้วก็ตามด้วยชื่อ input ที่เราทำไว้ก็คือ name นะครับ แล้วลอง echo ดูนะครับ อ่ะ เห็นไหม ก็ได้ค่ามาแล้ว อ่า นะครับ โอเค แล้วอีกวิธีหนึ่งที่ผมบอกว่าเราสามารถส่งมาที่ฟังก์ชันเดิมของเราก็คือฟังก์ชัน form แต่ว่าเราอาจจะต้องเขียนเพิ่มรายละเอียดเพิ่มนิดนึงว่า if this input post submit เท่ากับว่างๆ คือถ้าเกิดเท่ากับว่างๆมาเนี่ยครับ ให้ไปโหลดฟอร์ม เห็นไหมครับ พอเราเข้าปุ๊บมันก็จะมาโหลด อ่า จะมาโหลดหน้าวิวนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ว่าง เราก็ get ค่า input มาแล้วก็ echo นะครับ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนเป็น form โอเค ยิงมาถูกแล้วนะครับ เป็น test อ๋อ ลืมใส่ name นะครับ submit เห็นไหมครับ ก็จะสามารถรับค่าจากฟอร์มได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันเดียวกัน ฟังก์ชัน get เราก็ไม่ต้องใช้แล้ว เราใช้แค่นี้เองนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นการส่งค่าจากหน้า view มาที่ฟอร์มแบบง่ายๆนะครับ แล้วเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ย เดี๋ยวเรามา config database กันนะครับ แล้วก็อีก part part ต่อๆไปเราจะเป็นเวิร์กช็อปแล้วเราจะทำเว็บหนึ่งเว็บขึ้นมาเลย เป็นเว็บซื้อขายของอ่าแล้วมาดูกันว่าเราจะสามารถลุยกันได้ขนาดไหนนะครับ โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณนะครับ